Oh, if I fall with you tonight, and I'm breathless, waiting for you to save me.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เป็นวันที่แปดของเราแล้วนะคะ ที่เราได้มาเที่ยวที่นิวยอร์ก วันนี้อากาศก็ไม่ได้หนาวมากนะ ประมาณ เก้าถึงสิบ องศา วันนี้เราก็เลยใส่โค้ทแบบนี้ ชิลๆ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกระทิงค่ะ ที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะของนิวยอร์กนะคะ รอบที่แล้วเรามาเราไม่ได้ไปนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะไปถ่ายรูปกับกระทิงกัน เขาก็จะเรียกกันว่า bull นะคะ ออกเสียงไม่ค่อยถูก อ่ะอ๋อวันนี้ไม่ได้ใช้ไม้เซลฟี่นะคะ เพราะว่าใช้ไม้เซลฟี่แล้วมันดูเหมือนนักท่องเที่ยวเกินไป เราก็เลยถือเอา ไปค่ะ ด้วยความที่บ้านนอกมากเลยนะคะ ถังขยะของเขาเนาะ เราก็พยายาม พยายาม พยายามจะเปิดมันออกมาแล้วก็ทิ้ง ก็ว่าแล้วมันเปิดยากมาก สกปรกด้วยที่ไหนได้นี่ค่ะคุณ เขาใช้เหยียบแบบนี้นะจ๊ะ แล้วเขาก็เปิดแบบนี้จ้ะ เป็นไง <sighs> ฉลาดน้อยจริงๆ ระหว่างทางเราก็เดินชมเมืองไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็มาเจอโบสถ์อันนี้สวยมากเลยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินแวะไปดูนะว่าคือโบสถ์อะไร ไปถึงแล้วค่ะทุกคน Charging Bull คือเป็นวัวกระทิงที่เขาบอกว่าถ้าได้จับไข่ของกระทิงแล้วเนี่ย จะเฮงมากๆ ปังสุดๆ แต่ดูสิ ดูคนต่อแถวสิ เราจะต้องต่อไหมนะ เอาไงกันนี้นะเรา แต่ถ้าไม่ได้ถ่ายก็ถือว่าไม่ได้มานะ เอาจริง ถึงแล้วค่ะทุกคนวัวกระทิง Charging Bull ดูสิ อ่ะ ให้ดู คนมหาศาลเลยค่ะ เราจะต้องต่อคิวถ่ายไหมนะ คิดว่า จะเฮงไหมนะ เอาไงดีนะเรา เฮ้ย คนเยอะอะ เอาไงดีนะ อยากจับไข่วัวกระทิงอะค่ะ จับไข่วัวกระทิงแบบนี้ <laughs> คนเยอะมากเลย คนน่าจะต่อยประมาณยี่สิบสามสิบคนอะ อยากจับไข่เหมือนกันนะ จะได้เฮงๆป่ะ หรอ เขาบอกว่าถ้าเราจับไข่เราจะเฮงๆ เดี๋ยวลองดูสิ รอต่อคิวไม่ไหวว่า อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ลองดูสิ อุ๊ยจับได้ไหม จับแล้วเอาลูบลูบลูบ <laughs> วิธีคนขี้เกียจ คนขี้เกียจต่อคิวเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อรอเขาไปก่อนนะเพื่อเราจะได้รูปนะ ไม่ใช่ได้รูปนะ ได้ลูก ออกไปสิลูก ออกไปสิ ออกไป เร็วๆ นี่ไงได้รูปไข่แล้วจริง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  หลังจากที่เรา ถ่ายรูปกับวัวกระทิงแล้วก็ได้จับไข่แบบว่าบลูทูธไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นกัน ตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าริมแม่น้ำเป็น โพ เบเทอร์โพ เพื่อนๆ ถ้าพูดชื่อผิดชื่อถูกเพื่อนๆอย่าโกรธกันนะ เราก็ยูทูบเบอร์มือใหม่แล้วก็ไม่เคยทำการบ้าน <laughs> เราก็ได้แต่อัดอย่างเดียว แต่เราก็มีความสุขนะ และอยากให้เพื่อนๆเห็นเรามีความสุขแล้วก็ happy นะ โอ้ข้างหลังนี่คืออะไรนะ National Museum of American Indian ว้าว สวยนะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวให้ดู นี่ อ๋อ สวยจัง โอ้ยนี่ข้างหลังนี่ก็สวยนะ เอาจริง โอ้โหถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิอะค่ะ ถ้าต้นไม้มันแบบ ผลิดอกออกผลมันน่าจะสวยมากจริงเลยอะค่ะ ดูสิ เห็นไหม ดูจากกิ่งก้านของเขาสิ ถ้ามันมีใบมันจะเลิศ รอบหน้ามาใหม่นะคะ สปริง แอบบอกว่าสุภาวดีก็จะเป็น เอเชียคนเดียวที่เดินยิ้มไปยิ้มมา เดินยิ้มให้ทุกคนเลยนะคะ บางทีต่างชาติเขาก็จะมองว่า แปลกๆเอเชีย <laughs> ก็ไม่แปลกหรอกเพราะที่นี่เขาก็ไม่ค่อยยิ้มกันไง แต่เราก็ยิ้มตลอดเวลาเพราะเราก็มีความสุข ว้าว ตั้งแต่มาเพิ่งได้ใส่แว่นตากันแดดครั้งแรกค่ะ โอ้ว้าววันนี้แดดดีมาก ด้านหลังจะเป็น เอ่อ nine one one Tower นะคะ ซึ่งจะมีอนุสาวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีพิพิธภัณฑ์หรือว่าเป็น museum ที่ระลึกถึง เดี๋ยววันนี้เราจะแวะไปด้วยนะคะ เพราะรอบที่แล้วมาแบบว่าอาจจะยังไม่ค่อยอินเนาะ แต่รอบนี้เราเริ่มอินแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกรอบหนึ่ง แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินไปที่ อ่า mini mall เป็นแบบห้างเล็กๆนะคะ ที่มันสามารถจะมองเห็นตัว Statue Liberty ก็คือตัว อนุสาวอนุสาวรีย์เท อนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพ ไปค่ะ อืม อากาศดีจังเลย อากาศแบบนี้เดินได้ ทั้งวันนะคะ ไม่มีร้อน ไม่มีรถละ ขอข้ามก่อนนะ อยากให้เพื่อนๆเห็นวิวมากเลยค่ะ คือเอาจริงๆมานิวยอร์กเนี่ย แค่เดินเที่ยว ก็คุ้มแล้วนะคะ เดินดูเมืองตึกสถาปัตยกรรมของเขาเนาะ อากาศเย็นๆ สบายๆ ก็เป็นเมืองที่ศรีวิไลมากๆเลยค่ะ โอ้โห ดีจังเลยค่ะ เฮ้ยตกใจ ได้ยินเสียงเขาลุกพุบพับพุบพับ เธออย่ามาเอานะ ไอโฟน สิบสาม ของเราเธอเรากลัว เขาก็จะมีแบบ park มีอะไรให้นั่งตลอดเลยนะคะ ชอบตรงนี้แหละ คือแบบว่าอากาศเย็นๆเราก็มานั่ง ตากแดดดูพระอาทิตย์ตกดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสุภาวดีก็เป็นคนที่ชอบ นั่งชิลมากๆ ก็หลงรักนิวยอร์กอยู่นะ โอ้ยอยากกรีดบ้างจังเลยอะ <laughs> โอ้โห ดีงาม
Yeah, that's no, that's like aggressive. You are one hundred percent aggressive. Like, why are you fucking asking me this? That's what she's saying. Right?
เอาจริงๆเที่ยวคนเดียวนี่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ได้แย่นะ ก่อนหน้านี้เหมียวก็จะคิดว่าโอ๊ยไม่มีใครถ่ายรูปให้ มันก็จะได้รูปออกมาไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย แต่คือตอนนี้จริงๆอะเราก็จะมีแบบว่าพวกอุปกรณ์ในการช่วยเนาะ อย่างเช่นไม้เซลฟี่ขาตั้ง Apple Watch ในการจับภาพถ่ายภาพอะไรพวกนี้นะคะ ไม้เซลฟี่บางรุ่นเขาก็มีรีโมทกดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราได้ภาพสวยๆ โดยที่ภาพนั้นน่ะ มันถูกใจเราด้วยไง เพราะเราเป็นคนถ่ายเอง บางทีคนอื่นถ่ายให้มันก็ยังไม่ถูกใจเท่านะ โอ้โห ว้าว สุดๆไปเลยค่ะคุณ อากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะเดินเลาะแม่น้ำไปนะคะ อันนี้แม่น้ำอะไรก็ไม่รู้แหละ แม่น้ำมันมีหลายสายไปหมดจนแบบ เอาจริงต้องขอโทษ <laughs> ก็ไม่ได้ทำการบ้านอะไรมาหรอกค่ะ ก็รู้แต่ว่ามาเที่ยวนิวยอร์ก อันนั้นก็นิวยอร์ก อันนี้ก็นิวยอร์ก แต่จริงๆอะมันก็จะมีชื่อเรียกของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนต่างๆ หรือว่าแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย นิวยอร์กก็จะประกอบ อ๋อ ต้องบอกก่อนว่านิวยอร์กกับ New York City เนี่ยมัน มันเป็น เป็น subset กันนะคะ New York City อยู่ในนิวยอร์กนะ แต่ New York City เนี่ยเขาก็จะแบบว่าพิเศษขึ้น ที่รู้ๆเลยก็คือ จะโดนภาษีเพิ่ม อย่างที่เล่าให้ฟังว่าซื้อของต้องโดนภาษีอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ Welcome to New York ไปเดินกันต่อ อ๋อ เราเดินล้อแม่น้ำกันมาเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะเห็น Statue of Liberty นะคะ ตัวเล็กๆอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ แต่เดี๋ยววันเสาร์อะค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่เกาะที่มีเทพีเสรีภาพอยู่ แล้วเราก็จะเดินเข้าไปข้างใน เดินขึ้นไปบน เอ่อ โคมไฟ ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าอะไร คบเพลิง ของเทพีเสรีภาพนะคะ เห็นไหมตัวทุกคนเห็นไหมตัวเล็กๆเลยนู่นนะคะ โอ้สวยจังเลยวันนี้พระอาทิตย์ดีดี สาดแสงมาก เดี๋ยวเราจะนั่งกินลมชมวิวตรงนี้กันสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปที่อเวนิวไปกินฮอตช็อกโกแลต สวยจังเลยค่ะทุกคน อากาศก็ดี แปดเก้า องศา ว้าว เดินได้ทั้งวัน อัดคลิปมันก็จะย้อนแสงหน่อยนะคะ แต่ของจริงสวยกว่ามาก พระอาทิตย์แบบกระทบกับแม่น้ำนะ ผ่อนคลาย relax สุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรานั่งพักกันสักครู่หนึ่ง กินลมชมวิวก่อนนะคะ ตรงนี้เลย ยินดีต้อนรับสู่ Brookfield Place นะคะ เป็นห้างสรรพสินค้านะคะทุกคน ดูสิเขาก็จะทำแบบว่า ให้เหมือนแบบว่า <laughs> ไมอามี่หรอ โอ้ ดูสิ เดี๋ยวเราจะนั่งกันที่นี่นะคะ สวยนะ อาจจะต้องขึ้นไปอีก ว้าว สวยมากเลยอะค่ะ ข้างในก็คือจะอุ่นมากเลยนะคะ คนก็จะเหมือนแบบนั่งหนีอ่าหนีลมหนาวเข้ามารับไออุ่นมารับฮีตเตอร์ข้างใน โอ้ สวยมาก บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวถ่ายให้ดูโดยรอบ เก็บบรรยากาศภาพรวมให้ดูนะคะ ว้าว ส่วนวิวด้านหลัง พาไปดู จากที่เมียวบอกไปว่า เขาจะมีพิพิธภัณฑ์นายวันวันนะคะ อยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมคะ สีขาวๆ ที่เป็นรูปปีก เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะ ค่ะ คือเอาจริงๆก็ไม่ได้ติดไม่ได้ติดแบรนด์สตาร์บัคอะไรมากมายนะคะ แต่แบบว่าทุกคนคือหลังจากที่แบบได้ดื่มช็อกโกแลตร้อนจากหลายๆคาเฟ่ที่นี่น่ะคือสตาร์บัคอร่อยที่สุดแล้ว อร่อยที่สุดแล้วจริงๆ คือแบบว่าไม่หวานจนเกินไปแล้วแบบว่าเป็น hot chocolate ที่ใส่วิปครีมได้ด้วยนะคะ มันดีตรงนี้นะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนเราหาวิปครีมไม่เจ ว้ายมัวแต่ถ่ายวิดีโอ วิปครีมละลายไปหมดแล้วค่ะคุณ อืม เอาจริงๆคือมันอร่อย อร่อยที่สุด อร่อยที่สุดแล้ว ตั้งแต่ไปตะเวนกินมานะคะสตาร์บัคนี่คือ รสชาติคงที่แล้วแบบว่ามันไม่ได้หวานมากอะมันหวานแบบกำลังดีอะแล้วก็ใส่วิปครีมได้ด้วย ที่เราเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นรายชื่อผู้ที่เสียชีวิตนะคะ ในเหตุการณ์ nine one one ที่เกิดขึ้นนะทุกคน แล้วเขาก็จะมีพิพิธภัณฑ์ ไม่อนุสาวรีย์ละมั้งไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอะค่ะ เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ nine one one ที่เกิดขึ้นนะคะ ใครจะไปคิดล่ะเนาะ ด้านหลังของเรานะคะก็จะเป็น อนุสาวรีย์ nine one one นะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มายืนจากที่ป้ายชื่อเนาะ บางคนก็เอาดอกไม้มาวาง คนที่จากไปแล้วก็หมดเวรหมดกรรมไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือแต่คนที่ยังอยู่นะ ที่ต้องชดใช้เวรกรรมกันต่อไป เราไม่รู้ความหมายว่าการที่เขาสร้าง สัญลักษณ์แบบนี้มันสื่อความหมายถึง วันที่เกิดเหตุ nine one one ยังไงนะคะ แต่มันต้องมีความหมายแน่นอน เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลมาให้นะคะทุกคน เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ชื่อเดิมของมันก็คือชื่อ World Trade Center ลืมไปแล้วนะคะเนี่ย ด้านในมันก็จะเป็นแบบนี้อะค่ะ แต่จริงๆแล้วก็ เขาเรียกว่า museum ค่ะทุกคน ก็เป็น museum เฉยๆ ไม่ได้มีอะไรให้เราดูมาก อ๋อ museum จะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ nine one one Memory Museum เนาะ แต่เราไม่ได้เข้าไปนะคะ เราก็จะเดินดูภายนอก รอบๆ เวลาเราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆดังๆ เราก็จะกลัวนิดนึงอะค่ะ เฮ้ย น่ารักจัง โอ้ย ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ อ่านว่าอะไรเนี่ย โอ้โห กระรอกที่นี่อ้วนมากค่ะ อ้วนมาก ปุ้มปุ้ยมากเลยค่ะ กินดีอยู่ดีเหรอคะคุณ คุณตัวเบ้อเร่อตอนแรกนึกว่าหนูค่ะ เฮ้ย อยากกินอะไรร้อนๆน่ะ ว้า มีอะไรร้อนๆให้กินบ้างนะ มีของขายด้วยนะคะ เยอะเลย ตึกรามบ้านช่องเขาดูแล้วมันก็ไม่เบื่อเลยอะค่ะ มันดูแบบว่า หลากหลายสไตล์ ไม่คุ้นตา มันเดินได้เรื่อยๆเลยค่ะทุกคน เดินชิลๆ นี่น่าเดินไปสักสิบกิโลได้แล้วมั้งคะเนี่ย ดีจัง